ทหารไทยเอาจริงนะครับพี่น้อง ตรึงกำลังชายแดนกำพูชาเขมรร้องอย่าหนี เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ่อชายแดนไทยกับกำพูชานี่เดือดขึ้นทุกวันเนาะติดต้องว่าต้องเอิ้นว่าติดตามและติดตามสถานการณ์ ทุกๆวันเลยพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้ตึงเครียดมาก นะครับ อ่าทางฝั่งเขมรนี่ก็ ตึงกำลังพร้อมไทยก็ตึงกำลังพร้อมคือกัน ตอนนี้เจรจากันยังบ่รู้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ยต้องติดตามกันแบบวันต่อวันอัปเดตวันต่อวันน่ะ เพราะว่า ทางฝั่งเขมรนี่ อาจจะรวมรวบรวมหลักฐานหลายๆอย่างเนาะ ขึ้น เอ่อขึ้นศาลโลก อ่าส่วนไทยนี่ขึ้นศาลโลก แต่พี่ไทยเฮานี่ บ่เล่นนำพี่น้องบ่เล่นนำบ่ไปศาลโลกเจรจาอย่างเดียวเนาะ ขนาดนี้ก็ เดี๋ยวว่าดุเดือดเลยนะครับ อ่าทางฝั่งไทยนี่ สั่ง สั่งให้ประชาชนทั้งเจ็ด เจ็ดจังหวัด ติดตะเข็บชายแดนไทนกำพูชาให้ ให้เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมเพื่อว่า ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมานี่จะสั่งอพยพ ประชาชนด่วนเลยนะครับให้เตรียมพร้อมทั้งเจ็ดจังหวัดนั่นก็คือจังหวัด ตราด สระแก้วจันทบุรี เอ่อสุรินทร์ เอ่อบุรีรัมย์ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ทั้งเจ็ดจังหวัดนี้ชาวบ้านก็เตรียมพร้อมแล้วครับสั่ง อพยพถ้าเกิดเรื่องด่วนๆนะครับ ทาง ประเทศไทยก็ ทางทหารไทยก็ทำงานเต็มที่เลยนะครับตอนนี้ ประชาชนก็ พร้อมพร้อมนะครับพร้อมตอนนี้ ก็เรียกได้ว่า เป็นสถานการณ์ที่ตรึงเครียดนะครับ เนี่ยครับสั่ง เจ็ดจังหวัดเตรียมพร้อมเพื่อ เอ่อทำการ เตรียมพร้อม นะครับผม ก็ทางฝั่งกำพูชาก็ ไม่ยอมเจรจานะครับ ตามที่ผมดูข่าว ติดตามข่าวมาเนี่ย กำพูชาไม่ยอมเจรจานะครับ จะขึ้นศาลโลกอย่างเดียว ทางฝั่งเขมรก็จะขึ้นศาลโลกนะครับจะเอาทุกทุกอย่างหลักฐานที่มีนี่ขึ้นไปฟ้องศาลโลกแต่ว่า ประเทศไทยไม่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 เล่นด้วยครับไม่เล่นด้วย ไทยจะเจรจา นะครับ ถ้าเจรจาไม่ลงตัวก็ ต้องใช้กำลังกัน ต้องบังคับให้ใช้กำลังกันแล้ว เพราะว่าประเทศไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวครับตอนนี้ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับให้ให้ประเทศไทยเนาะ ให้สู้ นะครับ ไม่ยอมเสียดินแดนแน่นอนครับ ไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ อย่างเช่น เขาพระวิหารที่เสียให้กำพูชาไปนะครับ ตอนนั้น เราถ้าทุกคนจำกันได้นะครับ ช่วงนี้เราเราก็จะเห็นทหารฝั่งไทยนะครับ ขนอาวุธอุปกรณ์การรบต่างๆนี่ตึงพร้อมเตรียมเตรียมพร้อมตึงกำลังชายแดนนะครับ ตอนนี้ประชิดชายแดน เราต้องอัปเดตสถานการณ์แบบวันต่อวันนะครับ ตอนนี้ เรียกได้ว่าตึงเครียดสุดๆ ถ้าเจรจากันไม่ลงตัวก็ต้องใช้กำลังกันบ้างนะครับ ไทยไม่ยอมแน่ครับรอบนี้ เอาข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องประมาณนี้นะครับสำบายดีสวัสดีครับ